I'll get it. You dropped your eraser.
84 คะแนนครับ
โอ้โหสรวิทย์ทำได้ครับต่อคำศัพท์ยาวครับได้ไปถึง 84 คะแนนนะครับกับคำว่า ชักคิรีนะฮะ
วิธีนี้เหรอ ที่ทำให้ถึงรอบสุดท้ายอะ
พูดอะไรอะ
เราไม่แฉแกหรอก แกไม่ต้องห่วง
รินลดาจะปล่อยผ่านตานี้หรือว่าจะใช้สิทธิ์เช็คคำศัพท์ครับผม
ให้ค่ะ
ให้นะครับ กลายเป็นว่าสรวิทย์ได้ 84 คะแนนขึ้นนำไปอีกครั้งแล้วครับ
ลินเขาชนะมาตลอดครับ แล้วก็จะชนะอีก
ตอนนี้รินลดาเหลือเบี้ยอยู่แค่ 3 ตัวเท่านั้นครับ ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับเธอต้องนำเบี้ย 3 ตัวนี้ไปต่อกับคำศัพท์ที่มีอยู่แล้วบนกระดานนะครับมาดูว่ารินลดาจะสามารถทำคะแนนมากกว่า 27 แต้มเพื่อขึ้นนำสรวิทย์อีกครั้งได้หรือเปล่าครับ
35 แต้มค่ะ
จบเกมครับผม ผู้ชนะการแข่งขันต่อคำศัพท์ชิงแชมป์ประเทศไทยระดับมัธยมต้นในปีนี้คือเด็กหญิงรินลดานินเทพจากโรงเรียนวชิรบาลพิทยาคมครับ
ในการแข่งขันด้านวิชาการครั้งต่อไปเนี่ยนะคะ เด็กหญิงลินลดานินเทพจะได้เป็นตัวแทนของกรุงเทพทวีปัญญา ลิน จะได้รับทุนที่เราตกลงกันไว้ ยินดีกับพี่วิทย์และก็ลินด้วยนะ
ขอบคุณมากเลยครับผอ.